หมู่บ้านนาโพ หมู่ที่ 1 ตำบลนาโพ ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2416 เดิมเรียกว่าบ้านหนองอีโซ ตั้งตามชื่อหนองน้ำที่พบโครงกระดูกช้างกองติดโคลนตมอยู่ ปัจจุบันคือที่ตั้งโรงเรียนชุมชนบ้านนาโพ ในอดีตชาวบ้านที่เนินป่าพังคี ปัจจุบันคือคุ้มโสพังคี ในหมู่บ้านศรีจันทร์ ตำบลบ้านแวง ได้อพยพครอบครัวพร้อมญาติพี่น้อง 3-4 ครอบครัว ออกจากเนินป่าพังคี มาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ริมฝั่งหนองอีโซ ด้านทิศเหนือคือคุ้มสนวน เป็นบ้านสนวนในปัจจุบัน ที่ว่าการอำเภอบ้านนาโพ เดิมตั้งอยู่ในหมู่ที่ 1 แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเขตพื้นที่เพิ่มขึ้นอีก ที่ว่าการอำเภอนาโพจึงตั้งอยู่ในหมู่ที่ 13 ความเดิมอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2524 และเป็นอำเภอเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2531 มีเนื้อที่ทั้งหมด 255 ตารางกิโลเมตร มีคำขวัญว่า เหนือสุดบุรีรัมย์ วัฒนธรรมล้ำค่า ตระการตาบุญบ้องไฟ ผ้าไหมสวยนาโพ บ้านนาโพ ตั้งอยู่ในตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากอำเภอนาโพ 200 เมตร และห่างจากอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ 80 กิโลเมตร โดยบ้านนาโพมีอาณาเขตติดต่อกัน ดังนี้ ทางทิศเหนือติดต่อกับบ้านสว่าง หมู่ที่ 8 ตำบลศรีสว่าง อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ ทางทิศใต้ติดต่อกับบ้านคอกวัว หมู่ที่ 5 ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ ทางทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านชุมชนเศรษฐกิจ หมู่ที่ 2 ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ และทางทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านโพพัฒนา หมู่ที่ 13 ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ ลักษณะภูมิประเทศของบ้านนาโพ เป็นพื้นที่ลุ่มสลับที่ดอน มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง มีแหล่งน้ำธรรมชาติ ลักษณะภูมิอากาศ เป็นมรสุมเมืองร้อน แบ่งเป็น 3 ฤดู ได้แก่ ฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน ฤดูหนาวอากาศหนาวจัด ลมแรง ฤดูร้อนอากาศร้อนและแห้งแล้ง ทรัพยากรธรรมชาติ ได้แก่ ทรัพยากรดิน ดินมีคุณภาพต่ำ เพราะเป็นดินที่สลายตัวมาจากหินทราย การระบายน้ำดีแต่ไม่อุ้มน้ำ บางแห่งเป็นดินภูเขาไฟ เหมาะแก่การเพาะปลูกข้าวและผลไม้ มีกลุ่มดินคือ กลุ่มดินนา กลุ่มดินไร่ และกลุ่มดินคละ ทรัพยากรน้ำ เป็นน้ำที่มาจากแม่น้ำมูล อยู่ทางตอนเหนือของจังหวัด ไหลผ่านท้องที่อำเภอคูเมือง พุทไธสง สตึก แคนดง มีปริมาณน้ำเฉลี่ยทั้งปี 256.69 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญในการอุปโภค บริโภค และเพื่อการเกษตร ทรัพยากรป่าไม้ เป็นพันธุ์ไม้ในป่าดงดิบแล้ง ได้แก่ กระบาก เคล้ง ชิงชัน ตะเคียนทอง ตะเคียนหิน ตะเคียนหนู ตะแบก พะยุง มะกอก มะเกิ้ม มะดู่ มะไฟ มะหาด ยมหิน ยมป่า ยางนา สมอ ตะโก และหว้า การประกอบอาชีพของคนในชุมชน จากลักษณะภูมิประเทศ ส่งผลกระทบให้ประชากรในพื้นที่ ประกอบอาชีพทางการเกษตรได้ผลผลิตน้อย ไม่เพียงพอต่อการบริโภค จึงทำให้มีการอพยพแรงงานไปรับจ้างในท้องถิ่นอื่น เหลือคนในชุมชนส่วนใหญ่เป็นเด็กและคนชรา ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ต่ำ ทั้งด้านสาธารณูปโภค การประกอบอาชีพ ด้านสังคม วัฒนธรรม และด้านสุขภาพอนามัย โดยเฉพาะการขาดสารอาหารในกลุ่มเด็กก่อนวัยเรียน มีการเจริญเติบโตไม่เป็นไปตามวัยอันควร การประกอบอาชีพของประชากรในชุมชนบ้านนาโพ มีดังต่อไปนี้ การทำนา แทบทุกครัวเรือนมีการประกอบอาชีพการทำนา เพื่อเก็บไว้กินและขายบ้างในการทำนาปี โดยอาศัยน้ำฝน และบางครั้งแล้งติดต่อกันหลายปี ทำนาไม่ได้ผล ทำให้ประชากรอดอยาก นักเรียนขาดโรงเรียนไปขอข้าวก็มี การทอผ้าไหม ชาวนาโพมีการเลี้ยงไหมควบคู่ไปกับการทำนาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ เดิมทีทอไว้ใช้เอง และต่อมามีการเพื่อส่งขาย ผ้าที่ออกมามีหลายประเภท เช่น ผ้าขาวม้า ผ้าโสร่ง ผ้าพื้นเรียบ ผ้าลายลูกแก้ว ผ้าหางกระรอก และผ้ามัดหมี่ หมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในการทอผ้า คือบ้านนาโพ หมู่ที่ 1 ซึ่งเคยชนะการประกวดผ้าไหมที่ตำหนักภูพานราชนิเวศทุกปี โดยเฉพาะที่บ้านนาโพหมู่ที่ 1 มีโรงทอผ้าของสมาชิกศิลปาชีพพิเศษ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ตั้งขึ้นในพุทธศักราช 2520 ซึ่งทางสำนักจากพระราชวัง สั่งทอเพื่อนำไปเป็นเครื่องทรงของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระราชวงศ์องค์อื่นๆ เป็นการฝากแขกบ้านแขกเมือง หรือส่งขายไปยังต่างประเทศ ทำให้สมาชิกศูนย์ มีรายได้เสริม และมีงานทำตลอดฤดูกาล จึงมีการพัฒนาฝีมือเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกมาขายอย่างไม่หยุดยั้ง และในปีพุทธศักราช 2542 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทาน ศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านอำเภอนาโพ เสด็จมาเปิดในวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2544 อาชีพเลี้ยงสัตว์ ซึ่งส่วนมากชาวนาโพ เลี้ยงวัว ควาย หมู ไก่ ส่วนใหญ่เลี้ยงไว้เพื่อใช้งานและเป็นอาหาร อาชีพจักสาน อาชีพนี้มีผู้สืบทอดไว้เป็นผู้ชายที่สูงอายุในท้องถิ่น สานโดยใช้ไม้ไผ่ทำเครื่องใช้ในครัวเรือน เช่น หวด จอบ กระด้ง ตะกร้า ไซ และกล่องข้าว ประเพณีและความเชื่อของชาวชุมชนบ้านนาโพ ได้แก่ 1. งานประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีขอฝน ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือน 6 ก่อนฤดูทำนา ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าจัดงานบุญบั้งไฟต่อทุกปีไม่ได้ ก็จะต้องจัดติดต่อกัน 3 ปี เว้น 3 ปี ฝนจึงจะตกต้องตามฤดูกาล 2. ประเพณีลอยกระทง เป็นงานประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการขอขมาแม่น้ำลำคลองที่เราได้ดื่มได้ใช้ 3. ประเพณีสงกรานต์ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อขอขมาผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีการรดน้ำดำหัวและขอพรผู้ใหญ่ 4. งานเจ้าพ่อปู่ พ่อปู่ หรือตาปู่ คือศาลตั้งอยู่ประจำหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านมีความเชื่อว่าเป็นที่สถิตของบรรพบุรุษที่คอยปกปักรักษาหมู่บ้าน ตลอดบุคคลในหมู่บ้านให้ปลอดภัยและมีความสุข อาจจะมีการบา การบน และมีเฒ่าก้นจ้ำเป็นคนทำพิธีตามประเพณี สถานที่สำคัญของชุมชนบ้านนาโพ มีดังต่อไปนี้ 1. ศูนย์หัตถกรรมพื้นบ้านอำเภอนาโพธิ์ ตั้งอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอนาโพธิ์ หมู่ที่ 13 ตำบลนาโพธิ์ เป็นแหล่งผลิตผ้าไหมที่มีชื่อเสียงของอำเภอนาโพธิ์ เป็นสถานที่ศึกษาดูงานและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผ้าไหม อาทิเช่น ผ้าไหมคุณภาพเยี่ยม เสื้อไหม กระเป๋าสตางค์ไหม เน็กไทไหม ผ้าพันคอไหม ซึ่งโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีนางประคอง ภาสสิติ เป็นประธานศูนย์ 3. ศาลเจ้าพ่อปู่ศรีอุดมเดช เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอนาโพธิ์ ซึ่งทุกๆปีจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองประจำปีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ จุดแข็งของชุมชนบ้านนาโพธิ์ 1. เป็นหมู่บ้านก้าวดี 2. เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง 3. มีศูนย์ประสานงานในการดำรงงานโครงการต่างๆในชุมชนหรือหมู่บ้าน 4. มีความรักความสามัคคีในหมู่บ้านและชุมชน มีวินัย มีกฎระเบียบในหมู่บ้าน 5. เป็นหมู่บ้านหลักประชาธิปไตย 6. เป็นหมู่บ้านส่งออกผลิตภัณฑ์ผ้าไหม จุดอ่อนของชุมชนบ้านนาโพธิ์ 1. ชุมชนขาดความเข้าใจในการบริหารจัดการภายในกลุ่ม 2. ชุมชนขาดทุนหมุนเวียน 3. ชุมชนขาดหลักการทางวิชาการหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ 4. ชุมชนขาดฝ่ายการตลาดที่ส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ 5. ชุมชนขาดนักวิชาการ วิทยากร มาเพิ่มเติมความรู้ให้